โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่ที่บ้านเราอีกแล้วนะครับผม พาลูกบ้านมาตกปูนะฮะ ทดสอบดูนะครับผมวางไว้เมื่อวานนะเช้านี้มาเก็บกู้ดูนะครับผม ดูซิว่าจะได้ปูหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับง่ายๆ โอ้โห ดูปูฮะ ดูครับผม เดี๋ยวโชว์โชว์กล้องหน่อยครับ กล้องอยู่นี่ครับพี่ โอเคครับ เต็ม เต็มเต็มครับ ประมาณเจ็ดแปดตัวครับลูก ตัวบักใหญ่ โอเคฮะ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องคัดก่อนครับว่าแต่ถ้านั้นก็ปล่อยตกเล่น ให้ให้ดูว่าจับยังไง
อันนี้อันนี้คัดไซส์ไหนที่ไปขายไซส์นี้
ใช่ครับ ก็ดูเนื้อด้วยว่าแน่นไม่แน่นอะไรเงี้ยครับ
เอ้าดูยังไงเนื้อแน่นไม่แน่น
บีบดูครับ
เอาบีบเลย
ใช่ครับ
ไอไซส์เนี่ยได้ใช่ไหม
ก็ต้องกดดูเนี่ยอย่างเงี้ยแน่นครับ ก็คือมีเนื้อ ถ้าถ้านิ่มก็คือมันจะนิ่ม มันก็คือยังไม่มีเนื้อ อย่างนี้ก็ใช้ได้ เออระวังนิ้วนะ <laughs> ระวังนิ้วนะ
ก็มัด
ก็ต้องเดี๋ยวไปชั่งครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่ใช่ มันต้องไปชั่งดูครับ เพราะว่ามันขาย
ขายเป็นไซส์
ยิ่งเล็กก็ถูก ยิ่งใหญ่ก็แพงครับ ต้องไปชั่งดูว่ามันหนักเท่าไหร่
นี่ก็ต้องมัดก็ต้องเอาอันแน่นแล้วก็มัด
สามสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่ไซส์ครับ
สดๆแล้วก็ไปทุบ
ครับ
นี่ไปน็อกน้ำแข็ง
มีมีอีกมี มีมีอีกสองลูกนะครับ มีอีกสองลูกฮะเดี๋ยว
อยู่ตรงไหนวะ
ครับ ไปดูเลยฮะ เดินไปดูเลยครับผม
เราก็พาไปก่อนเลย
ก็นี่ฮะบ่อตกปูก็อยู่ ใกล้ๆกับบ้านเราเนี่ยครับ
Okay.
ที่พัก ไม่ไกลครับ เดินมาง่ายๆนะครับผม ไม่รู้อยู่ตรงไหนเมื่อวานนะฮะ อยู่ตรงไหนพี่จำได้ไหม <laughs> อ๋อนี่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  เห็นเชือกแล้ว สดๆครับ คือ กินเป็นก็ต้องจับเป็นด้วยครับ จะได้รู้วิถีชาวบ้านครับ เขาจับกันยังไงนะฮะ
Okay.
นี่ครับ ลูกบ้านเราก็ไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ ระวังตกน้ำนะครับ <laughs> ดูครับจะได้ปูหรือเปล่านะครับผม โอ้ ได้นะ เห็นตัวปูแล้วครับ โอ้สดๆเลยครับผม อ่า โอเคครับ น่าจะมีอีกปะเอาขึ้นมาไว้ก่อนครับ อ่า แค่แค่สองแค่สองแค่สองรอบนี่ก็ปลาไปสิบกว่าตัว สดๆเลยครับ ปูเป็นๆนะผม กิจกรรมสนุกสนุกครับ วิถีชาวบ้านครับวิธีการจับปูครับผม ใช้ลอบนะครับ อ้าว อีกลูกหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อันนี้นี่ แอบดูหน่อยครับว่าเขาได้ปูหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้นะลูกนี้ ไม่เห็นมีตัวปูเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาดึงนะให้ลูกบ้านเราดึงนะครับผมจะได้ปูหรือเปล่าอยู่ไหนไม่รู้ โอเคครับ จะได้ปูไหมครับลูกนี้เหมือนจะไม่ได้นะครับ โอ้ยังได้ครับยังได้ โอ้ยังได้อยู่ตัวหนึ่ง โอเคระวังเลอะนะครับโอเค อ่า โอเคครับกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับผม งั้นเราพบกันครับสวัสดีครับ